สวัสดีครับ อยู่กับบิ๊ก SQ5 Channel นะครับ นี่เป็น Facebook พี่นะครับ คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาสหรือว่า UID นะครับ ตอนนี้กำลังมีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเติมกับพี่นะครับ กดแชร์กดไลค์อะไรประมาณนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับในส่วนของบัตรกันหน้า 20 บาท 50 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ คนไหนที่สนใจนะครับ
Okay.
สามารถดูโปรโมชั่นนะครับ ทั้ง UID เมลพาสเกม Roblox RoV Free Fire FIFA นะครับ แล้วก็เกมอื่นๆตามนี้ได้เลยนะครับ มีสะสมแต้มแลกคะแนนด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับน้องสะสมแต้มนะครับ เมื่อเติมเพชรกับพี่นะครับ บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับจนถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพชรติดแดงเราแก้ให้ฟรีด้วยนะครับ คนที่สนใจนะครับ สามารถดูเครดิตได้นะครับนี่นะครับ ก็เมื่อก่อนมีในส่วนของเสื้อด้วยนะครับ เสื้อในส่วนของ ซีซั่น1นะครับนี่นะครับ คนไหนที่ ชอบเสื้อนะครับ น้องก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อาจจะทำซีซั่น2ด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครดิตเติมเพชรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มีคนดู 1,521 กว่าคนนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ พี่ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนมากโปรโมทให้กับเพจอื่นมากกว่านะครับนี่นะครับ ก็แก้แดงนะครับนี่นะครับ 5,600 เพชร 3,000 บาท 5,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเครดิตตามนี้เลยนะครับ คนไหนที่สนใจก็ไล่ๆดูเครดิตได้นะครับ พี่ลงคลิปทุกวันนะครับ ลงรูปอัพ คลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผ่าน Facebook นี้นะครับ คนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนี่นะครับ เป็น Creator Free Fire นะครับ นี่เครดิตอื่นๆ ก็ดูตามนี้เลยนะครับคนไหนที่สนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Facebook พี่นะครับ
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับ
สมโทเค็น
นี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับอยู่กับพี่บิ๊กนะครับในส่วนของกิจกรรมหน้ากากไฟอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของชุด Black Demon นะครับอัปเดตเข้ามานะครับในส่วนของกิจกรรมนี้พี่มีทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหน้ากากไฟนะครับทั้งในส่วนของหน้ากากม่วงหน้ากากฟ้า แล้วก็ในส่วนของหน้ากากขาวนะครับก็มีหมดแล้วนะครับเหลือเพียงในส่วนของชุด Black นะครับ Black Demon ที่พี่ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับจำนวน666 โทเค็นนะครับในงบ 13,000 กว่าเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหมดประมาณกี่เพชรนะครับคนไหนที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับช่วงนี้กิจกรรมไม่ค่อยน่าสนใจนะครับพี่จะมาเฉพาะกิจกรรมที่ใหม่นะครับกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับคนไหนที่ ดูช่องพี่ก็น่าจะรู้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับว่าในงบประมาณนี้เราจะ ได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับก็มีการันตีแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่หมดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรแบบเมลพาสหรือว่า UID นะครับน้องๆทักมาได้เลยนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่หมดเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับมันก็แล้วแต่ดวงน้องนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับจะสุ่มได้กี่โทเค็นอะไรประมาณนี้นะครับมันแต่อย่างน้อยมันมีการันตีนะครับว่าน้องๆจะหมดแค่666โทเค็นเท่านั้นนะครับก็โทเค็นมี100โทเค็น10โทเค็น80โทเค็นนะครับ rate drop ตามนี้เลยนะครับน้อง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นะครับกิจกรรมนี้พี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 5,600 เพชรนะครับได้ในส่วนของชุดสีเขียวมานะครับนี่นะครับคนไหนที่สุ่มกิจกรรมนี้มีโอกาสรับในส่วนของชุดสีเขียวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนที่พี่สุ่มนะครับมันจะ ชุดสีเขียวออก2รอบนะครับแสดงว่าคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดสีเขียวนะครับน้องๆมีโอกาสนะครับเมื่อหมุน lucky ตัวนี้นะครับกาชารังผึ้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะครับ10 อัน33นะครับ ได้ในส่วนของอะไรเอ่ย อุ้ยหน้ากากไฟนะครับน้องๆหน้ากากไฟนะครับโอ้หน้ากากไฟก็มีสิทธิ์ออกด้วยนะครับ54โทเค็นนะครับเพราะว่าพี่มีแล้วนะครับสำหรับหน้ากากไฟ โอเค อุ้ยหน้ากากไฟออกด้วยนะครับ467โทเค็นแล้วนะครับโอ้โหแต่หลังๆมาเกลือนะครับ คนไหนที่โชคดีพี่คิดว่าน่าจะ ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 เพชรนะครับสำหรับหน้ากากไฟนะ เพราะว่าพี่หมดประมาณนี้นะครับสำหรับหน้ากากไฟมีโอกาส drop ออกด้วยนะครับเมื่อกี้พี่ได้มานะ โอเค600แล้วนะครับแล้วก็ขาดอีกแค่66โทเค็นนะครับ50โอ้โหออกมาซะเยอะเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้พี่ได้มาแล้วนะครับงบเหลือ 9,840 เพชรนะครับก็หมดไป 3,300 เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ Black Demon นะครับแล้วพี่ก็จะได้ในส่วนของหน้ากากไฟแล้วก็หน้ากากเขียวมาด้วยนะครับนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดคนไหนที่อยากได้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับกิจกรรม โอ้ชุดอย่างเท่นะครับ เดี๋ยวเรามา adapt นะครับมาปรับแต่งนะครับว่า ควรใส่กับชุดไหนอะไรประมาณนี้นะ โอเคกางเกงขาสั้นไปก่อนนะครับกล้ามทองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ก็ห้ามพลาดนะครับประมาณ 3,300 เพชรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับในส่วนของหนุ่มกระทิงยิงปราบเซียนนะครับอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับชุดนี้ก็ พี่พูดตรงๆนะครับมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะลองมาสุ่มให้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับในส่วนของกระเป๋านะครับเป็นแรงแดงด้วยนะครับ นี่ มีเอฟเฟกต์เวลาเราสังหารศัตรูได้นะครับกระเป๋าก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์อะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มสัก เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดได้ก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นไอเทมถาวรนะ9เพชร โอ้โห skin ปืน โอเค โอ้โห <laughs> โอ้โห ไม่ออกนะ 99 เพชร โอ้โห ไม่ได้นะ 199 เพชรนะครับน้องพี่ไม่อยากสุ่มเลย มาดูเอ่ยได้แล้วเอ่ย โอ้โห ได้ในส่วนของเสื้อกล้ามนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่พอเท่านี้นะครับ เกลือมากนะครับ ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมบันนี่บอลบันนี่นีออนนะครับบันนี่นีออนก็อัปเดตเข้ามานะครับเนาะลองมาจัดกันดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ได้เอ่ย โอ้โห ดูจากทรงแล้วพี่คิดว่าน่าจะเหมาตู้นะครับ เหมาตู้ก็ 1,570 เพชรนะครับ ประมาณนี้นะครับ 1572 อะไรประมาณนี้ กิจกรรมมันล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็8ทีการันตีไอเทมนะครับ ชุดนี้ก็แนะนำในส่วนของหน้ากากนะครับ เพราะว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ โอเค กระเป๋านะ โอ้ย ในส่วนของ skin ปืนนะครับ skin ปืนพี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ พี่อยากได้ในส่วนของชุด โอ้ skin ปืนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ชุดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้ก็น่าจะ 499 ครั้งต่อไปนะครับ ก็น่าจะเหมาตู้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับน้องๆ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็เหมาตู้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปกันบ้างนะครับน้องๆตัวนี้พี่มีแล้วนะครับ กระต่ายสายป่วนนะ กิจกรรมกระต่ายสายป่วนนะครับ เป็นกิจกรรมไอเทมเก่านะครับ เป็นในส่วนของปืนนะ ท่าทางแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ พี่มีประมาณนี้นะครับ พี่ไม่เน้นนะครับสำหรับ MP5 นะ เดี๋ยวมาสุ่มสักครั้ง2ครั้งนะครับน้อง โอ้โห โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ คนไหนที่อยากได้น้องๆก็ลองมาจัดกันได้นะครับ กิจกรรมก็ยาวๆเลยนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมนี้ก็ครบหมดแล้วนะ ชุดไดโน โอเค หมัดนะครับ ก็ส่วนมากเป็นกิจกรรมไอเทมเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ขอไม่รีวิวให้นะครับ นี่นะครับพี่ก็มีครบหมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire ที่อัปเดตเข้ามาช่วงนี้นะครับ มีกิจกรรมที่แบบเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จบไปพร้อมกับการสุ่มอันนี้เลยนะครับ ก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับพี่ไม่ค่อยได้ ลงบ่อยครับ เพราะว่ากิจกรรมช่วงนี้กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้นะครับน้องโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ
Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.